อิมินาสักการเรนะพุทธังปูเชมิ อิมินาสักการเรนะธัมมังปูเชมิ อิมินาสักการเรนะสังฆังปูเชมิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทิตวาครูอาจาริยังอหังปูเชมิทุติยมปิวันทิตวาครูอาจาริยังอหังปูเชมิตติยมปิวันทิตวาครูอาจาริยังอหังปูเชมินมัสสิตวาอิสีสิทธิโลกานาทังครูอาจาริยังจงมาประสิทธิเม ทุติยมปินมัสสิตวาอิสีสิทธิโลกานาทังครูอาจาริยังจงมาประสิทธิเมตติยมปินมัสสิตวาอิสีสิทธิโลกานาทังครูอาจาริยัง จงมาประสิทธิเม สาธุอุกาสะข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์แห่งคุรุเทพบารมี ตลอดทั้งบรมครูปู่ฤาษีทั้งหนึ่งร้อยแปดตนขอจงบันดาลดลด้วยสรรพสิทธิวิทยา ขอจงรับสิทธิวิชาด้วยว่าวันนี้ข้าพเจ้าจะทำพิธี ในการถอนศาลพระภูมิเจ้าที่ณ สถานที่แห่งนี้ ขอครูบาอาจารย์แห่งคุรุเทพบารมีตลอดทั้งบรมครูปู่ฤาษีทั้งหนึ่งร้อยแปดตน ขอจงประสิทธิประสาทพรให้การนี้จงสำเร็จด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ อิติปิโสภควะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควานติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลามเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสานติ วันทิตวาอาจาริยังปะทังสัพพครูทั้งหลายจงมาประสิทธิเม วันทิตวาอาจาริยังสุขตังนาทังพุทธันจะธรรมันจะสังกัญจะตัทธามิวันทิตวาอาจาริยังสุขตังนาทังพุทธันจะธรรมันจะสังกัญจะกุรุกานันจะตัทธามิวันทิตวาอาจาริยังสุขตังนาทังพุทธันจะธรรมันจะสังกัญจะนะโมพุทธายะทิพมันตังยถาพลังนะโมมิตัญจนังสัพพเทวาโสตัสสะ องค์การพินทุนาทังอุปนังพรหมสหปตินา มันตังอธิกเปสุอากโตปัญจปัทุมังทิสวรรณโมพุทธายะวันตนังสิโรเมพุทธเทวันจนาลาเตพรหมเทวตาหัตยังเตจปนรเถสุราปาเทปฏิเสมันตสัพพทุขังสัพพพยังสัพพโรคัง วิทังเสติอเสสโตสัพพทุขังปวันตุโนนโมพุทธายะอิกาวิติ อิติปิโสวิเศเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิรชาคตารสาอิติหังจโตโรจินังติปิสัมพโลปุสัตพุตติโสมานะกริธาโทปสัมสัมวิสัทเทภคพุทธปันทุธรรมวคะ วาโทโนอะมะมะวาอวิสุนุสานุติอวิสัง วิสุโรปุสะภุพะสังวิทาปุกายปะอาปมัจจุปาติมสังอังคุนะมะอะอุนะมามิหังสิทธิเตชังสิทธิวาจังกายพันธนังองคพันธนังสารพัดจงประสิทธิเมนะโมพุทธายะนะมะปะทัจจะภะกสะนะคือพระกุกุสันโธโมคือพระโกนาคบโนพุทธคือพระพุทธกัสสโปธาคือพระสัมมณโคดมยะคือพระศรีอริยเมตไตรโยขอเดชะพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ จงเสด็จลงมากำราบปราบหมู่มารไพรี ทั้งฝูงผีปีศาจราชทูตทั้งผีพูดและผีพรายทั้งโพรงเปรตอสุรกาย ที่แกล้งกระทำมารยาสาไถแกล้งให้มีโรคภัยไข้โรคาผีตายโหงผีตายหาจงอย่ามากล้ำกลายสารพัดที่สุดอาวุธทั้งหลายขอให้เกลียวกราดปราบสัตว์ทั้งหลายที่ดุร้ายเหลือขนาดทั้งอุบาทและจันไรทั้งคนทั้งใสที่เขาใช้ให้มาทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทั้งเบื้องต่ำและเบื้องสูงทั้งเบื้องล่างและเบื้องบน อีกทั้งคุณผีและคุณคนหุ่นไลกาภาพยนตร์และอาถรรพ์ทั้งหลายที่เขาฝังไว้ในหนทางในระหว่างประตูยนต์ขอเดชะพระสัพพัญญูเจ้าจงลงมาทำลายล้างด้วยวิชาข้าพเจ้าจะขออาราธนาถึงคุณพระสงฆ์ผู้ทรงศีลอันบริสุทธิ์สวดมนต์วนสายศีลทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์เป็นมงคลล้างโทษทันให้ห่างหายสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเสนียดจันไรวินาศสันติขอให้ปราศจากอันตรายทั้งปวงจงหนีห่างไกลออกไปจากเขตสถานนอกขอบจักรวาลณบัดนี้ พุทธังจักรวาลังอหังปิตังชานามิธัมมังจักรวาลังอหังปิตังชานามิสังฆังจักรวาลังอหังปิตังชานามิโอมจตุโกนจามหายันตังอัคราสันตังคาถาสันตังวิกรึงเคเรทุติยามปิจตุโกนจามหายันตังอัครสันตังคาถาสันตังวิกรึงเคเรตติยามปิจตุโกนจามหายันตังอัคราสันตังคาถาสันตังวิกรึงเคเรนะรักกับโมโมรักกับนะนะมหาโมโมมหานะวิโสทยะวิโสทเยปฏิรูปังกูจะนึกถึงเงินขอให้ได้เงินกูจะนึกถึงทองขอให้ได้ทองกูจะนึกถึงของขอให้ได้ของไอ้มนุษย์อีมนุษย์เห็นหน้ากูต้องให้กูตัสมาสิรังวิโสทเย นะโมนมัสการะเมแห่งข้าจะไหว้พระบารมีส่วนผู้เป็นเจ้าได้เสด็จลงมาทั้งฟ้าและดินทั้งสมุทรสายสินอนุดมข้าจะไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพระจตุโลกบาลทั้งสี่พระฤาษีนารอดยอดปิฎกอันไตรพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์พระไตรสรณาคมทั้งพระผอบอเอพระพุทธกิเนพุทธกินายพระนารายณ์พระกัจจายนาเถระพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระพุทธพระธรรมพระกวัมปดี พระมหาโพธิพระมหาสารีริกธาตุแก่นจันทร์พระศรีรัตนตรัยเจ้านั้นท่านจึงให้กูมาตั้งองค์การเบิกบานและเบิกป่าเบิกหิมพานต์เบิกพระพุยเบิกพระพายเบิกพระพิรุณพระเพลิงพระการเถลิงท่านจึงให้กูมาตั้งพิธีสารพัดกันเสนียดจันไรกันที่ชั่วทั้งหลาย อย่าระคายมาป้องผ่านทั้งพระธรณีสารอย่าได้มาตกเธอจึงให้กูมาตีเชือกบ่วงบาทของรัฐคนโดยมณฑลที่ท่านว่าไว้เธอจึงให้กูมาพลานต้นไม้ใหญ่อันมีผีอันกกสีและกระเดืองกูจะตั้งพิธีสารพัดทำโคนทวารบานประตูกูดผู้และกูดบ่อปิดทองและปิดบางปิดดึงปิดบางปิดทวารและทุกสาปันรูปพระและรูปเทวดาปันรูปภาพนานาภาพเจรจาและจอหนังขนันผีมิดีกาสังผีใต้โหงต่อลงและโกดฝาทำศาลาและหน้ามุกไม้ไผ่สีสุกกับปลายทางทิศตะวันตกงูกกในเรือนเรียกเพื่อนตามกันเสาเรือนตกมันไม้รังนางเรียงที่ลาดที่แกงที่เกาะที่เฉลียง ที่วนที่วังที่กระพังน้ำขังถึงต่อจับรวงรังไม้หักจับทีปลวกขึ้นในแดนตะกวดเหียแหลนขึ้นบนเรือนไก่เถื่อนเข้าบ้านงูเรือนขึ้นลานเรือนจับหลังคา ข้าวสารแช่น้ำงอกขึ้นเป็นใบเห็ดงอกเตาไฟสิ่งสัตว์ขึ้นไข่บนฝูบนหมอนวัวควายเขาหักเขาจักเขาคอนเขาช้อนสลักหอกขางอฟันหักประตูผีฝันรายมีดีเงาหัวมีคนยิ่งใจขาคนนอนจนนอนคลางนอนลำตาค้างน้ำไหลไหลนองหม้อร้องเป็นเสียงของเรือร้องเป็นเสียงช้างกลวยออกปลีข้างคางกลายเป็นดอกบัวผีให้ผีหัวทำให้คนกลัวตัวสั่นเทาเทาสำลิดทองขาวแตกราวกระจายหัวแหวนสลายเขียวงาปีการปีพระสมุทรอุดพระทวารขึ้นร้านถล่มขึ้นช้างกันรมหวีผมกลางคืนนอนละเมอนอนเพ้อเหมือนคนป่าน้ำซับชายผามาขึ้นหลังคามาขึ้นกระอ้อมข่าวนกเขานกแสกบินแถเข้าควันดันเข้าที่นอนมาแม่ลูกอ่อนข้าลูกขึ้นเรือนหมาเยี่ยมหน้าต่างคนซบเซาหาวนอนต้องอธิกรณ์คือคาโซตรวนชายไม่มีเมียหญิงไม่มีผัวไม่มีเงาหัวตกบ่อตกเสาปลูกเรือนวางกลางพี่น้องต่างกันรุกที่รุกแดนแผ่นแขวนขอบขันแม่ไก่ขันกลับมาฟักไข่พี่หลอกพี่หลอนตีขอข้อไม้จิงจอกมาในวิ่งไล่เฮากบแรงขาบเอาศพตกลงลังคา มดปลวกขึ้นฝางูทับสมิงคลานเลื้อยมาเข้าบ้านฟักทองขึ้นร้านกลายเป็นนาคีกล้วยใต้คาปลี กลายเป็นผีพลายแก่รูปภาพทั้งหลายเบิกพระเนตรรวมอาจพระทรงเสาเรือนไม้แก่นเอาไม้มาผสมโครงตั้งเสากระดงติดกระโมดยาติดโคนเรือพายมา ไม้เหี่ยวโรตีนขุดต่อใต้ดินหินหักสองท่อนที่ลุ่มที่ดอนสาคนลดตะลิ่งพังเรือนเริ่มแรกตั้งฟังน้ำหักเสาเรือนยอดสลักหักได้กระไดเอาทนต่อทนเอาปลายต่อปลายเสาเรือนใส่กบปิดน้ำทำนกฝูงคนทั้งหลายผสมโคผสมควายผสมม้าผสมช้างเลือกร่างทำสวนต่อกุ้งกำเกวียนขุดสาขุดคลองส่องที่สูงที่ต่ำทำไรถั่ววัวไทยนามากลางตลาดบาแตกสาเรขาดตะลุมทาชาดอินชอนหอยมกรวมอาจเท่าใบยางตัดไม้ฝามาผสมหินบดบดอ่อมต่อไม้ทิ้งไฟทิ้งเรือนถอดงาช้างเถื่อนเรือนผีไตโหงไม้สักตัวลงโยงเข้าป่าชาชัยกระเบนเช็ดหน้ากลางปลาจิ้มฟันหายใจรถกันกระไดสีคันทำช่องห้องขัดปลูกเรือนรวมวัดไม้กวาดปัดหลังคาเสาเรือนฟ้าผ่าหลังคาไฟไหม้ปักไม้จ่อเสาหนูกัดตีนจำเพาะแมลงสาบเลียหัวผ่านุ่งกับตัวไฟไหม้ไต่บนเรือนเซทับคนวัวชนไฟเฉียวเรียนปัทมังอาถรรพ์ปลูกกุฏิวิหารการประเรียนเขียนอุภาพนานาธรรมศาลาและมณฑปพนมศพพนมเมนพระครูกัวชื่อพระกัจจายนาเทระเธอเสด็จเข้าสู่พระนิพพานังปัทมังสุขขังพุทธังกันสารพัสเนียจันไรวินาสันติสิทธิคุลุหุสวาหายะธัมมังกันสารพัสเนียจันไรวินาสันติสิทธิคุลุหุลุสวาหายะสังฆังกันสารพัสเนียจันไรวินาสันติสิทธิคุลุหุลุสวาหายะนะมะนะอะกอนนะกะโกโอโนอะนะอะกะอังอุมิอามิมหิสุทังสุนะพุทธังสุอะนะอะ พุทธังล้อมธรรมังกันสังฆังรักษาอิติปิโสภควานะมามิหัง สัพเพกาเมจรูเปกิริสิขาราตาเตจันตริเกวิมา เน ทีเปรัตเทจักขเมตรุวนาคาเนเกหาวัตุหิเกเต ภุมาจายันตุเทวานชลันตลวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเม สุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมปทัน ตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตา ณ บัดนี้ข้าพเจ้า ขออัญเชิญ พระภูมิชัยมงคล และเจ้าที่ ได้เสด็จออกจากศาลหลังนี้ เพื่อจะทำการรื้อถอน ขอให้เสด็จออกไปสู่สถานที่อันสมควร ณ กาลบัดนี้เถิด
เดี๋ยวตัดให้แป๊บเดียว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเมพันเตสังโฆยาสาสังเกนะสิมาสมันตาสัมมานาสังวาสาเอกุโปสถายาติสังคสัพปตะกลังสังโฆตังสิมังสมุนาทิสุนาตุเมพันเตสังโฆยาสาสังเคนะสิมาสมัตตาสมณสังวาสาเอกุโปสถาสังโฆตังสิมังสมุหนาทิยสายสมตุกมติเอติสาสีมายะสมุขาโตโสตุนัสสะยสนกมติโสภาเสยะสมุตาสังเคนะขมติสังคสัตตุตัสมาตุนหิเอวเมตังทารยามิโยโสสังเคนะสมุหติสมุตาสมุหเสมาสมุหนัตถินะหลุดโมถอนพุทธรอนทาเคลื่อนยะหลุดเลื่อนเคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะหลุดถอน ติวาวะทังโตพุทนังสานุภาวะเทถา สัตติรสามะคัมสติ โลตนิติมุขโตโตโมปันสมณราชาชาวิ โวคุสัมมาสัพพังสะวาทพะโสปิติยิ ยะหลุดโมถอนพุทธรคาคาเคลื่อนยะหลุดเลื่อนเคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะหลุดถอน
น้ำผึ้งป่ะ น้ำผึ้งป่ะ
อย่าก้มไปนะ
ถอน
ถอนแล้ว ก็จะถอนไง
แล้วก็ถอนเลยเนี่ย
อ่า
มันไม่มีหมัด ไม่มีมือไม่ต่อยหรอก
นี่ไงอีรุ่นนั้นน่ะ มันย้อยมางี้ไหมไปลองเลย
ไป
ลองเลย ฟ้องหลวงปู่มาหรือเปล่า
ไม่มีหมัดไม่ต่อยหรอก
ได้กี่ทุ่ม มีไหม
ครึ่งบ่อ ไม่ได้มีพงอ่ะมีบ่อเลย
เอารถมาเทียบเลย
ไป
รถเลย ไปเลย ไม่อยู่แล้ว
ไม่เป็นไร อย่าให้ร่วงกันแล้วกันนะตั้งให้ดีๆ อาหารนี้ล้างให้คนงานกินนะ